ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
ท่านปุโรหิต ข้าน่ะร้อนใจยิ่งนักกับสถานการณ์บ้านเมืองในเพลานี้ท่านจงช่วยจับยามสามตาดูชะตาบ้านเมืองให้เราทีเถิดว่าเหตุการณ์จะเป็นเยี่ยงไร
ได้พระเจ้าค่ะ พระอาญาพิพลเกล้าจากการที่ข้าพเจ้าได้จับยามสามตาดีประกอบ3ทีดูเนี่ยปรากฏว่าเพลานี้กองทัพฮอบบิทจากต่างเมืองได้เข้ามาหวังจะประชิดและกวาดล้อมไพร่ฟ้าของเมืองเราพระเจ้าค่ะ
และข้าจะต้องทำเยี่ยงไร
ณ เพลานี้เห็นที่บ้านเมืองเราต้องเรียกสี่ยอดกุมารขวานฟ้านาดำสังทองสิงสมุทรสิงหาไกรภพชลวันไกรทองนาง12มาช่วยบ้านเมืองเราอีกแรงพระเจ้าค่ะ
ขอเดชะพระอาญาไม่พ้นเกล้าเวลานี้ข้าศึกฮอบบิทได้ยกทัพมาประชิดหัวเมืองแล้วพระเจ้าค่ะ
ไงโธ่
เจ้าทายแม่นมากเจ้ารีบไปจับทหารทุกนายเข้าประจำการที่หัวเมืองทุกฝั่งอย่าให้ข้าศึกยกทัพเข้ามาในบ้านเมืองของข้าแล้วเอาไพร่ฟ้าของข้าไปเป็นเฉลยได้โดยอันขาด
คชสารแม้ม้วยมีงา โคกระบือมรณา เขาหนังก็เป็นสำคัญ บุคคลถึงกาลอาสัญ สูญสิ้นสารพัน คงแต่ความชั่วกับดี
พายุมานั่นละเห็นไหม
ชอบครับ มีเพื่อนชาวต่างชาติได้ดูมิวสิกวิดีโอทุกคนมีแต่คนแบบหันมาถามมันคืออะไรมันคืออะไรเนี่ยมันคืออะไร ซึ่งในแถบเนี้ยมันก็แต่งตัวกันแบบนี้สมัยนั้นน่ะแต่มันมีคนทำละครแนวนี้แบบนี้มีประเทศเราประเทศเดียวครับ คือเหมือนหนังกำลังภายในของจีนนะครับ character มันชัดดีมากๆก็ชอบเลย
สาวจริงเธอนี่มีบ้างไหม อยากเชิญเธอไปปักตาใคร มาช่วยหยุดฝนก็ได้ไหม ปาร์ตี้จะได้เริ่มสักที
ละครจักรๆ วงศ์ๆเขาเน้นเรื่องของคนที่ต้องต่อสู้มันเป็นเรื่องของคนต้องอดทนกว่าที่คุณจะเปิดเผยตัวเองว่าคุณเป็นฮีโร่ได้คุณต้องผ่านอุปสรรคมาหลายอย่างถ้าอดทนบางทีก็มีสิ่งดีๆมาช่วยเช่นอาจจะเป็นตัวเทวดามาช่วยพระอินทร์มาช่วยในนิทานจักรวงศ์มักชอบเป็นอย่างนั้นในนิทานไทยเนี่ยคนเนี่ยต้องทำความดีถึงจะได้สิ่งตอบแทนความดีก็ต้องเอาชนะความไม่ดี
อย่างนี้พี่หนำเลียบคิดว่าเสน่ห์ของละครจักรๆ วงศ์ๆนี่มันอยู่ตรงไหนครับผม
น่าจะอยู่ที่ว่าความเป็นไทยเป็นวัฒนธรรมที่แบบว่าเราค่อนข้างจะมีมันนานมากผมเคยคิดเหมือนกันว่าถ้าเกิดวันหนึ่งไม่มีละครจักรวงศ์เนี่ยมันเหมือนมันขาดอะไรไปสักอย่างแบบเป็นสิ่งที่แบบว่ามันอยู่คู่กันมาเป็นละครที่ว่าดูแล้วเนี่ยเด็กก็ดูดีผู้ใหญ่ก็ดูได้
ครับ
ดูแล้วก็มีสอนความรู้ให้เด็กด้วยอะไรเงี้ยครับมันก็น่าจะเป็นเสน่ห์ทั้งนั้นแล้ว
แล้วกระแสละครจักรๆ วงศ์ๆในปัจจุบันลดลงไปไหมครับ
ครับผม
ไม่นะครับผมว่าน่าจะมีมากขึ้น
มากขึ้นไหมฮะ มาก
เพราะว่าด้วยความที่ว่าคุยกันพูดกันเอ๊ะคุยเรื่องอะไรกันเชยนี่ไม่ดูเหรอไม่ดูได้ยังไงก็ฉายมาตั้งนานแล้วอย่างเงี้ย
ครับ คิดว่าในอนาคตนะครับละครจักรๆ วงศ์ๆในความฝันของพี่หนำเลียบก็ได้ครับอยากให้มันเป็นแบบไหนครับ
พี่หนำเลียบ ครับผม
อยากให้พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ
ผมก็อยากจะให้แบบว่ามีคนสนใจเพิ่มขึ้นอีกเยอะๆ
ครับผม
ครับแล้วก็สนใจเรื่องวัฒนธรรมวรรณคดีไทยถ้าไม่มีละครจักรๆ วงศ์ๆต่อไปเนี่ยเด็กๆหรือว่าคนดูคนในประเทศเราเนี่ยก็อาจจะเริ่มลืมเลือนวรรณคดีบ้างนิยายปรัมปราที่เคยเล่าตั้งแต่สมัยคุณปู่คุณย่าบ้างอะไรอย่างเงี้ยและไหนจะเป็นศิลปะวัฒนธรรมแล้วก็ตัวละครต่างๆในละครจักรวงศ์ที่เคยมีมันก็จะสูญหายไป
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับกับละครจักรๆ วงศ์ๆในวันนี้นะฮะ
ครับผมผมรักการแต่งตัวของเราเนี่ยแหละครับผม
แต่ที่แน่ๆนะครับที่อยากให้คุณผู้ชมช่วยกันอนุรักษ์รักษาไว้นี่คือละครจักรๆ
ครับ
วงศ์ๆเนี่ยแหละครับเพราะอีกหน่อยเนี่ยนะครับมันจะกลายเป็นละครพื้นบ้านของเรานะครับที่มีเฉพาะประเทศไทยที่เดียวเท่านั้นนะครับและละครจักรๆ
ครับผม ใช่
วงศ์ๆเนี่ยนะครับก็เป็นสิ่งที่เราทุกๆคนนะฮะได้ดูกันมาตั้งแต่ตอนเด็กๆนะครับแล้วก็ต่างได้รับคำสั่งสอนจากนิทานพื้นบ้านที่มากลั่นรวมกันอยู่ในละครแบบจักรๆ วงศ์ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคติสอนใจ
ครับ ใช่
เรื่องของธรรมะย่อมชนะอธรรมนะครับทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งของเหล่านี้แหละครับสามารถหาดูได้ละครจักรๆ
ใช่ ทำชั่วได้ชั่ว จักรๆ วงศ์ๆ
วงศ์ๆนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้หมดเวลาของเราทั้งสองคนแล้วนะครับ
ครับ ครับผมพบกันใหม่วันอาทิตย์ 4 ทุ่ม 5 นาทีกับรายการหนึ่งวันเดียวกันที่ช่องทีวีไทยแห่งนี้ครับผม
วันนี้เราสองคนลาไปก่อน
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หน้าที่ของนักข่าวหัวใจสำคัญคือการแสวงหาข้อเท็จจริง อาวุธของนักข่าวคือการตั้งคำถาม ความเก่งฉกาจในการหาข่าวไม่เท่ากับจรรยาบรรณ